เอ่อก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมสุภูสุขคนนะครับผมทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซียนหวยโนหนึ่งนะครับผม วันนี้เฮาก็สิมาตามตัวนะครับผมตามตัวเลขซึ่งเป็นเลขติดล่างนะครับผมก็ เป็นเลขติดล่าง เฮาก็มาเบิ่งกันเลยนะครับผม สูตรของเขาก็คืองวดบวกงวดนะครับผม สิบหกธันวาบวกกันกับ งวดสามสิบ ธันวานะครับผม ก็คือ สิบหกธันวานี่เลขออกแปดสามนะครับผม แปดสาม สามสิบธันวานี่เลขออกสามหก บวกกันแล้วนะครับผมได้หนึ่งได้เก้านะครับผม ได้หนึ่งได้เก้าสิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราเลขล่างก็ออกเก้าสองนะครับผม ก็ติดไปที่เลขเก้านะครับผม ติดไปที่เลขเก้า บัดนี้งวดสามสิบธันวาบวกกันกับงวดสิบเจ็ด มกราคมนะครับผม ได้ สามหกบวกเก้าสองนะครับผมได้หนึ่ง ได้สองได้แปดนะครับผมก็ งวดที่ผ่านมาก็ หนึ่งกุมภาเลข ก็ออกสามศูนย์นะครับผม ผิดอยู่แต้มเดียวนะครับผมใกล้เคียงก็คือสองนะครับผม งวดนี้ก็ลดนะครับผม บัดนี้เฮามาเบิ่งงวดนี้กันเลยนะครับผมสำหรับงวดนี้ สิบเจ็ด มกราบวกกันกับหนึ่งกุมภานะครับผมเก้า สองบวกสามศูนย์ เก้าสองบวกสามศูนย์ ได้ หนึ่ง ร้อยยี่สิบสองนะครับผมเฮาก็เอา หนึ่งเอาสองนะครับผม ได้หนึ่งได้สองนะครับผมสำหรับเลขติดงวดนี้นะครับผม เลขติดงวดวันที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับผมสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ สองห้า หกห้า ได้หนึ่ง ได้หนึ่งได้สองนะครับพี่น้อง ได้หนึ่งได้สอง สำหรับสูตรเลขสูตรนี้ก็ เดินมาหลายงวดคือกันนะครับผมเดินมาหลายงวดนะครับผมก็ ลาตามสถิติไล่เบิ่งก็ปีหนึ่งก็สิ ผิดอยู่ประมาณสามเที่ยนะครับผมที่มัน นั่นนะครับผมแต่ว่าก็บ่ได้ออกไกลนะครับพี่น้องก็แค่ ว่าเราได้คืออย่างงวดที่ผ่านมาแหละครับพี่น้องได้หนึ่งได้สองได้แปดนะครับผมเลขก็ออกสามศูนย์นะครับผม ใกล้เคียงนะครับผมถือว่าใกล้เคียงการคำนวณมันก็บ่ได้ตรงเป๊ะเสมอไปนะครับผมสำหรับการคำนวณแต่ว่าก็ ถือหลายก็ผิดแล้วครับพี่น้องเป็นแนวทางคือเก่าแล้วครับพี่น้องก็ แล้วแต่ ดุลพินิจของพี่น้องที่ตัดสินใจนะครับผมแต่ว่าสำหรับ แอดนี่คิดว่าโอกาส ถือหลายก็ผิดนี่ถือว่าใช้ได้นะครับผมก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผิด แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็น่าลุ้นนะครับพี่น้องน่าลุ้น ก็สำหรับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมขอบคุณครับ